สวัสดีครับทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับช่วงพักเบรกทีมชาตินะก็เราเก็บบทสัมภาษณ์วันนี้มีของดานี่โอโมกับมาร์กกาซาโดมาฝากแล้วก็อนาคตของอันซูฟาติจะเอายังไงต่อล่าสุดได้รับบาดเจ็บอีกแล้วฟอร์มก็ยังไม่ดีแถมมาเจ็บอีกดูทรงไม่น่ารอดนะครับแล้วก็เรื่องของการเสริมทัพครับเรามาฟังจากปากของเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรนะเหมือนกับเขาหลุดชื่อของเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ออกมาแล้วครับว่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาแทนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ในอนาคตแล้วก็มีข่าวบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยไปสนใจกองหลังของ Nottingham Forest ด้วยนะครับบอกว่าติดตามดูฟอร์มมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มีเรอัลมาดริดที่เข้ามาร่วมวงด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข่าวทั้งหมดกันครบถ้วนเหมือนเดิมฝากกดไลค์ให้ด้วยขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจใครยังไม่ได้กด sub ช่องฝากกดด้วยนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนครับใครที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพเพศชายครับดร.ตรินเวลเนสคลินิกช่วยดูแลได้ด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญครับพักผ่อนไม่เพียงพอนอนน้อยไม่สดชื่นปัญหาน้องชายไม่แข็งตัวฟื้นฟูหลอดเลือดให้แข็งแรงครับเพิ่มความสดชื่นให้กับร่างกายก็แนะนำดร.ตรินเวลเนสคลินิกนะครับขอคำปรึกษาได้อยู่ที่อาคารเดอะไนน์ทาวเวอร์พระรามเก้าครับหรือว่าจะโทรไปก่อน ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก ห้า ห้า เก้า เก้า สี่ ไม่ต้องเขินไม่ต้องอายเรื่องสุขภาพเราสำคัญที่สุดนะครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าราคาจะสูงนะเขามีโปรโมชั่นพิเศษก็อย่าลืมบอกว่ามาจากผมด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากเปิดประสบการณ์ดูบอลต่างประเทศครับนี่เลย Diva Plus ทัวร์ดูบอลสบายกระเป๋าออกแบบโปรแกรมได้ตามงบนะครับดูบาร์ซ่าเนี่ยเริ่มต้นเพียง สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทราคานี้ยังไม่รวมตั๋วเครื่องบินนะครับมีตั๋วดูบอลโรงแรมที่พัก Airport Hotel บริการแบบครบวงจรเลยนะก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ห้า เก้า ห้า ห้า หก ห้า ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีแบบนี้ครับใครกำลังมองหาการทำประกันเพื่อลดหย่อนภาษีครับต้องนี่เลยประกันโรคร้ายแรงตลอดชีพเปลี่ยนเงินมาเก็บในประกันตัวนี้ ยี่สิบ ปีครับได้ความคุ้มครองโรคร้ายแรงตลอดชีวิตลดหย่อนภาษีได้อีกด้วยนะครับโปรโมชั่นตอนนี้สุดคุ้มฟรีเบี้ยประกัน หนึ่ง ปีเหลือจ่ายเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นแล้วก็บอกว่ามาจากผมครับแถมฟรีประกันอุบัติเหตุทุน หนึ่งแสน บาทจะทำประกันอื่นๆประกันรถยนต์ประกันบ้านประกันสินเชื่อนะหรือว่าประกันเงินออมก็ติดต่อคุณแมนนักกฎหมายขายประกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะครับ สปอนเซอร์ทุกเจ้า ลิงก์อยู่ด้านล่างกดที่ช่อง description ได้เลย เรื่องแรกของเรา อันซูฟาติครับหมายเลขสิบของบาร์ซ่าโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยนะก็สโมสร confirm ครับบอกว่าฟาติบาดเจ็บ hamstring ครับกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังระหว่างการฝึกซ้อมนะแล้วก็เบื้องต้นเนี่ยระยะเวลาในการพักคือ สี่ สัปดาห์ หนึ่ง เดือนครับฟาติเนี่ยจะกลับมาอีกทีนึงคือช่วงกลางเดือนธันวาคมเลยก็เกมที่จะพลาดเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยประมาณ หก นัดครับ เกมลีกเจอเซลตาบีโก้ลาสปอมัสมายอร์กาเรอัลเบติสแล้วก็เกม ยู ซี แอล ที่จะเจอกับแบรสและโบรุเซียดอร์ทมุนด์โอเคแหละว่ามันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบนะ ขนาดนั้นเพราะว่าฟาติเนี่ยมีสถานะเป็นตัวสำรองแต่ว่าคือบางครั้งเนี่ยคนเป็นโค้ชเขาก็จะอยากได้คนที่อ่ะสามารถแก้เกมได้เปลี่ยนลงสนามหรือนัดไหนนะถ้าเกิดว่าสกอร์มันห่างแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะให้ลงไปนะได้เรียกฟอร์มเรียกความมั่นใจหน่อยแต่พอเจ็บไปแบบนี้แล้วมันยิ่งใกล้จะเข้าสู่ตลาดเดือนมกราคมเข้าไปทุกขณะผมมองเลยนะครับว่าโอ้โหโอกาสที่ฟาติจะได้ไปต่อตอนนี้อ่ะผมให้เต็มที่คือ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมดูจาก สีหน้าท่าทางของตัวฟาติเองเนี่ยผมก็ว่านะน้องก็น่าจะแบบสูญเสียความเชื่อมั่นไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับมีบทสัมภาษณ์จากหลุยส์เดลาฟอนเต้ครับเทรนเนอร์ของทีมชาติสเปนนะเขาก็พูดถึงฟาติด้วยเขาบอกว่าโอ้โหเสียดายพรสวรรค์ผมรู้สึกเจ็บปวดมากๆเลยที่ฟาติเนี่ยบาดเจ็บอีกครั้งแน่นอนเขาสามารถฟื้นตัวได้พรสวรรค์ของฟาติเนี่ยมันสุดยอดนะเราทุกคนเนี่ยรักเขาเขาผ่านช่วงเวลาต่างๆมามากมายและผมก็แน่ใจว่าเขาจะกลับมาได้เมื่อเขากลับมาลงเล่นเขาก็กำลังอยู่ในกระบวนการของการสร้างความมั่นใจซึ่งบางครั้งเนี่ยมันก็ซับซ้อนเมื่อคุณอยู่ในระดับที่สูงเท่ากับฟาติ นะกระบวนการทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องใช้เวลา ก่อนอื่นเนี่ยเขาจะต้องผ่านมันไปให้ได้เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเล่นด้วยความเชื่อมั่นด้วยความมั่นใจเขาเนี่ย คือผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งเลยแล้วก็สามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมได้ผมเนี่ยคิดถึงเขาอยู่เสมอเวลาต้องเลือกนักเตะมาติดทีมชาติแต่ตอนนี้เนี่ยเราทุกคนต่างก็เห็นใจเขามากจริงๆเอายังไงดีล่ะคือกระแสเรียกร้องในโซเชียลตอนนี้เนี่ยมีแต่คนบอกว่าให้ปล่อยฟาติออกไปหนักสุดเนี่ยถึงขนาดไล่น้องมันให้แขวนสตั๊ดเลย โอ้อะก็ เอาใจช่วยนะครับสู้ๆคือไม่มีคำไหนนอกเสียจากคำว่าสู้ๆคือผมก็ไม่อยากผลักไสไล่ส่งแต่ถ้าเกิดว่าจังหวะเวลา มันเห็นสมควรว่าการย้ายทีมคือสิ่งที่เหมาะสมที่สุดอ่ะมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ นะครับ ตัวแทนอ่ะก็กลับกันบาร์ซ่าก็น่าจะได้เฟรันตอเรสครับฟิตกลับมาลงสนามช่วยทีมได้หลังจากช่วงพักเบรกทีมชาตินะก็จะเข้ามาคอย standby อย่างน้อย เฟรันเนี่ยก็สภาพร่างกายดีกว่าคือเขานานๆทีเขาจะเจ็บนะครับเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบเจ็บออดๆแอดแอดนะก็เล่นได้ทั้งปีกขวาปีกซ้ายก็เป็นตัวเลือกให้กับฮันซี่ฟลิกไปก็ขอให้กลับมารอบนี้เนี่ย เรียกคืนฟอร์มเก่งของตัวเองให้ได้เหมือนกับเพื่อนคนอื่นๆแล้วกัน นะครับ มาดูการเสริมทัพอ่าหลังจากที่เป็นข่าวลือมาสักพักหนึ่งครับก็มีสายข่าว tier สูงเนี่ยออกมา confirm ให้แล้วล่าสุดฟาบริโซโรมาโน่นักข่าวคนดังเลยนะเขาก็ออกมารายงานครับบอกว่าบาร์เซโลนาตั้งใจที่จะเซ็นปีกคนใหม่ในปีหน้าก็คือซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบห้า จริงๆไม่ใช่แค่ข่าวลือแล้วก็มีสองชื่อครับที่ถูกพิจารณาถึงความเป็นไปได้มากที่สุดแล้วนั่นก็คือนิโก้วิลเลียมส์กับราฟาเอลเลเอานะครับก็เป็นไปตามที่เคยมีสื่อเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับโรมาโน่บอกว่ายังไม่มีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจะเอาใคร นะครับและจะเป็นการเซ็นแค่คนเดียวนะบางสื่ออาจจะไปสื่อความหมายผิดบอกว่าบาร์ซ่าจะเอาทั้งคู่เลยไม่ใช่จะเอาหนึ่งในสองคนนี้แต่ยังไม่เลือกนะนะถึงตอนนี้ยังไม่เลือกยังไม่เคาะว่าจะเอาใครจะเอานิโก้หรือจะเอาเลเอาแต่มาแน่ๆหนึ่งคนนะติดตามให้ดีนะคอมเมนต์ก็เห็นต่างนะครับผมพยายามนั่งไล่อ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆนะที่เข้ามาคอมเมนต์กันในช่องหรือว่าในเพจเนี่ยนะก็เอาเป็นสัก หกสิบ สี่สิบละกันหกสิบเนี่ยอยากได้นิโก้วิลเลียมส์ อาจจะมองเหมือนผมเรื่องของการปรับตัวเข้ากับทีมนะเรื่องของความเป็นสเปนการเล่นในลาลีกาอยู่แล้วเรื่องของภาษาอะไรแบบนี้แต่ก็มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มองไปที่เลเอาถ้าเกิดเซ็นได้เพราะว่าด้วยชื่อเสียงด้วยฝีเท้าความสามารถเนี่ยเก่งกว่านิโก้นะครับก็เดี๋ยวรอละกันว่าสโมสรเนี่ยจะตัดสินแล้วเลือกใครนะแต่มาแน่ๆคนใดคนหนึ่งนะนี่ก็น่าตื่นเต้นนะครับ ทีนี้เรามาดูสัมภาษณ์ ของเดโก้ผู้อำนวยการสโมสรคือเขาไปนั่งพูดคุยกับมุนโดเดปอร์ติโบนะครับพูดเอาไว้หลายเรื่องแบบยาวเหยียดเลยแต่ผมเอาสรุปสาระและใจความสำคัญมาเรื่องแรก คือการหาตัวแทนของเลวานดอฟสกี้นี่คือสิ่งที่แฟนๆบาร์ซ่า เรียกร้องและถามถึงมากที่สุดว่าอุ้ยโอ้โหเลวานเนี่ยจะมีใครมาแทนแล้วหรือยังด้วยอายุของเขาด้วยฟอร์มของเขาที่มันก็โอเคแหละปีนี้นะอาจจะกลับมายิงประตูได้แต่จะยืนระยะอยู่ในจุดสูงสุดเนี่ยได้อีกนานขนาดไหนเดโก้ก็พูดเรื่องนี้นะครับบอกว่าจริงๆเนี่ยมันยังไม่ใช่สาระสำคัญเพราะว่าเราต้องโฟกัสกับฤดูกาลนี้ก่อนแน่นอนว่าเราเนี่ยทำงานเพื่ออนาคตแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานกับอนาคตมากเกินไปเนี่ยเราอาจจะลืมปัจจุบันเราต้องคิดถึงสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำในอนาคตเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้เนี่ยมันสามารถกำหนดอนาคตของเราได้การที่เราคิดแต่เรื่องของภายภาคหน้าเพียงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่เพียงพองานในอนาคตมันกำลังดำเนินการอยู่และมันกำลังจะบรรลุผลคือเขาพูดถึงเรื่องของการเงินนะครับสิ่งที่ผมหวังคือเลวานจะรักษามาตรฐานนี้ของตัวเองเอาไว้สำหรับผมแล้วเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดเลยนะเท่าที่ผมเคยเห็นมาในชีวิตมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เขาอยู่ตรงจุดนี้และยิงประตูได้มากมายด้วยอายุสามสิบหกปีมันคือความพยายามของตัวเขาเอง นักเตะ ต้องเอาเลวานเป็นแบบอย่างมีความเป็นมืออาชีพและเหนือสิ่งอื่นใดเรามีความสุขที่เห็นเขาเนี่ยยังสามารถผลิตสกอร์ให้กับเราได้อยู่อย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่า มันยากมากเลยนะที่จะหากองหน้าอย่างเลวานในปัจจุบันนี้เนี่ยมันอาจจะมีหนึ่งหรือสองคนที่อยู่ในระดับเดียวกันบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเออร์ลิง เบราท์ ฮาลันด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้หรืออาจจะเป็นคนอื่นๆมันมีไม่กี่คนหรอกนะกองหน้าระดับนี้เนี่ยมันมีให้เลือกไม่เยอะแต่ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะยังไม่หมกมุ่นอยู่กับการหากองหน้าเพราะเราอยากจะโฟกัสกับสิ่งที่เลวานเนี่ยทำได้ก่อนผมคิดว่าเขามีความสุขที่ได้อยู่กับเราเลวานเนี่ยคือผู้ชนะและถ้าเกิดเรามีฤดูกาลที่ดีผมก็คิดว่าเขาน่าจะอยากอยู่กับเราต่อไป คือผมมาดูแล้วเนี่ยเดโก้พูดดีนะอันนี้ผมค่อนข้างเห็นด้วยคือบางทีเนี่ย ถ้าเกิดมัวแต่ไปห่วงว่าเอ้ยเราจะหาใครมาแทนคนนั้นคนนี้ไอคนที่มันอยู่กับทีมณตอนนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นเสียความเชื่อมั่นเสียความมั่นใจว่าโอ้ยสโมสรจะหาคนมาแทนกูแล้วแต่ผมผมมองว่าเลวานอ่ะเขารู้แหละ นะว่ามันก็อาจจะถึงช่วงเวลาของเขาแล้วเห็นไหมครับว่าเดโก้พูดชัดเลยว่ามันมีกองหน้าไม่กี่คนที่อยู่ในระดับที่จะมาแทนเลวานได้และหนึ่งในนั้นเนี่ยคือฮาลัน นะไม่รู้ว่าแฟนๆจะจับไปจิ้นมากน้อยแค่ไหนแต่ในมุมมองผมอะ คำพูดของเดโก้มันทำให้เห็นว่า ชื่อของฮาลันเนี่ยมันถูกพิจารณาอยู่จริงๆแต่จะเซ็นได้หรือเซ็นไม่ได้นะมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับขึ้นอยู่กับเรื่องของการเงิน Financial Fair Play ขึ้นอยู่กับฝั่งของแมนซิตี้ด้วยว่าเขาจะยอมปล่อยหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญสุดก็คือตัวของฮาลันเองว่าเขาอยากจะมาเล่นให้บาร์ซ่าหรือไม่ อีกเรื่องหนึ่ง เดโก้เนี่ยพูดไปถึงวิกตอร์โรเก้ด้วยนะครับว่าจะเอายังไงต่ออย่างแรกที่เขาเน้นย้ำคือโรเก้เนี่ยมีค่าตัวสามสิบล้านยูโรนะไม่ใช่หกสิบล้านยูโรเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่มี add-on ใดๆอ่ะถูกใช้งานเลย เขายังไม่เคยคว้าแชมป์กับเรา ยังไม่ได้ลงเล่นในเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดดังนั้นเนี่ยค่าตัวของเขายังอยู่ที่สามสิบล้านยูโรพูดแบบนี้ เหมือนจะสื่อในทำนองที่ว่าถ้าเกิดเราขาย โรเก้ออกไปในราคาสามสิบล้านน่ะมันคือเท่าทุนนะไม่เจ็บตัว เดโก้บอกว่าเราเนี่ย นะไม่ได้วางแผนในระยะยาวนะเป้าหมายหลักของเราเนี่ยคือให้เขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องก่อน แผนจริงๆของเราเนี่ยคือการนำเขามาในฤดูกาลนี้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สามารถลงทะเบียนเขาได้ด้วยข้อจำกัดเรื่องของ Financial Fair Play เนี่ยเราก็ต้องปล่อยเขาไปยืมตัวเพื่อที่จะได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอชาบีเป็นคนขอให้เราเนี่ยดึงเขามาตั้งแต่เมื่อตอนเดือนมกราคมหลังจากที่กาบีได้รับบาดเจ็บดังนั้นการที่เขามาอยู่กับเรา ล่วงหน้าเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของเขา เพราะว่าเราก็ทำตามเงื่อนไขแล้วก็ทำตามความเรียกร้องของโค้ช โรเก้เนี่ยมีเวลาที่จะพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม แผนดังกล่าวเนี่ยยังคงไม่เปลี่ยนแปลง Financial Fair Play เนี่ยนะยังคงเป็นปัญหาอยู่ถ้าเกิดว่าโรเก้สามารถลงทะเบียนได้ เราจะให้เขาอยู่กับทีมในฤดูกาลหน้าแต่ถ้าเกิดไม่ได้เราก็จะปล่อยยืมตัวเขาอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นทีมในลาลีกาหรือทีมอื่นๆเพื่อให้เขาได้เติบโตขึ้นนี่เป็นเรื่องปกติสำหรับทุกทีมบนโลกใบนี้ใบนี้ มีการปล่อยนักเตะออกไปยืมตัวกันอยู่ตลอดเวลามาดริดก็ทำแบบนั้นหลายเคสด้วยแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม บาร์ซ่าถึงโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงผมเนี่ย รู้สึกแย่นะที่หลายๆคนเนี่ยโจมตีในดีลของโรเก้เพราะผมมองว่ามันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมานั่งโจมตีกันแบบรุนแรงขนาดนี้ นะครับอ่ะสรุปง่ายๆแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยบาร์ซ่าอยากจะเอาโรเก้มาในช่วงซัมเมอร์ แต่เป็นชาบีนะครับที่ขอให้เอามาตั้งแต่เดือนมกราคมแต่พอเอามาแล้วไม่ใช้งานเขา นะดองเขาเป็นผักเลยนะแล้วก็พอมาในซัมเมอร์มันผิดแผนไปนิดนึงก็คือเรื่องของการเงินนะไอ้เงินจากบาร์ซ่าสตูดิโอที่โดนเบี้ยวไปนะไอ้กลุ่มทุนจากเยอรมนีมันไม่ยอมจ่ายก็เลยทำให้ลงทะเบียนโรเก้ไม่ได้ ก็ต้องปล่อยยืมตัวไปให้กับเรอัลเบติสนะครับส่วนปีหน้าเดี๋ยวดูฟอร์มเขาว่าเป็นยังไงตอนนี้เขายิงไปแล้วห้าประตูทุกรายการยิงมากกว่าเฟรันตอเรสยิงมากกว่าอันซูฟาติ นะครับยิงมากกว่าเปาบิกตอร์เออนะถ้าเกิดว่าฟอร์มมันพอใช้ได้ผมเชื่อว่าบาร์ซ่าก็ยังไม่ปิดกั้นโอกาสที่จะดึงตัวน้องเนี่ยกลับมาร่วมทีม อีกคนนึงครับกองหลังที่มีข่าวนะเป็นการรายงานจากโจคิมปิเอราเป็น tier หนึ่งของสื่อ ที่เชื่อมโยงกับนักข่าวบราซิลนะครับแล้วคนนี้เป็นบราซิลนะมูริโล นะกองหลังครับเซนเตอร์แบ็กของ Nottingham Forest โจคิมเปร่าเนี่ยรายงานครับบอกว่ามูริโลเนี่ยได้รับความสนใจจากทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดด้วยนะหลังจากทำผลงานได้ดีกับฟอเรสจนถูก โดริวัลจูเนียร์ครับเทรนเนอร์ทีมชาติบราซิลเนี่ยเรียกไปติดทีมชาติเป็นครั้งแรกแทนที่เอเดนมิลิเตาที่รับบาดเจ็บบาร์ซ่าเนี่ยนะได้ติดตามดูฟอร์มของมูริโลมาตั้งแต่ตอนเล่นให้กับโครินเทียนส์แล้วแล้วก็ยังคงติดตามอยู่สม่ำเสมอ ทุกวันนี้กับฟอเรสก็ยังดูฟอร์มอยู่เป็นเซนเตอร์แบ็กที่ถนัดเท้าซ้ายแล้วก็มีปฏิกิริยาตอบสนองที่ดี นะครับนอกเหนือจากบาร์ซ่ามาดริดแล้วเนี่ยก็มีเชลซีกับยูเวนตุส ที่ สนใจในตัวของมูริโลด้วยนะก็ซื้อมาจากโครินเทียนสิบสองล้านยูโรบวก add-on อีกสามล้านยูโร ถ้าเกิดจะขายเนี่ยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งเท่านะครับจากสิบสองอาจจะเพิ่มขึ้นมาเป็นยี่สิบห้าหรือสามสิบล้านยูโรนะแต่อย่างที่ผมพูดไปว่าถ้าบาร์ซ่ายังไม่เสียใครคนใดคนหนึ่งในตำแหน่งกองหลังเนี่ยยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเสริมเพิ่ม นะไอ้ที่เรามีอยู่เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วถ้ามันไม่เจ็บนะเดี๋ยวเอริกกาเซียกลับมาเดี๋ยวอันเดสคริสเซนเซนกลับมาเดี๋ยวโรนัลอาราโคกลับมาเราได้เซนเตอร์เพิ่มมาสามคนนะ กับที่เรามีอยู่ในตอนนี้อีกสองคนนะ มาร์ติเนสแล้วก็คูบาซี่ห้าคนนะผมว่ามันก็พอแล้วยกเว้น เสียจากจะมีการปล่อยใครคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะปล่อยสองผมก็ยังไม่การันตีอนาคตของคริสเซนเซนกับกาเซียนะครับ ว่าทั้งคู่จะได้ไปต่อไหมถ้าเกิดบาร์ซ่าเลือกจะปล่อยสองคน มันก็จะต้องมาสองคนในจำนวนเท่ากันอาจจะเป็นโจนาธานทาที่มีข่าวกับมูริโลคนนี้ไม่มีใครรู้แต่ณณตอนนี้เนี่ยยังไม่จำเป็นก็ดูฟอร์มไว้ก่อนแล้วคนที่รายงานเขาถือว่าเป็น tier หนึ่งนะครับของสายบราซิลนะโจคิมเปียร่าคนนี้รับฟังได้ นะอายุยี่สิบสองปี สูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะถนัดเท้าซ้าย นะครับ อ่ะมาดูบทสัมภาษณ์ของดานี่โอโมกันหน่อยครับก็ไปนั่งพูดคุยกับกาตาลุญญาเรดิโอ นะก็เอาเรื่องแรกก่อนเรื่องของการลงทะเบียนนะกังวลหรือเปล่านะว่าตัวเองเนี่ยจะลงทะเบียนไม่ได้ในตลาดเดือนมกราคมนี้แล้วก็อาจจะต้องพลาดลงสนาม นะยาวไปจนถึงปิดซีซั่นเลยโอโมบอกว่าผมเนี่ยไว้วางใจสโมสรอย่างเต็มที่ผม นะไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้เลยเพราะว่าผมเชื่อว่าสโมสรเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ากำลังทำอะไรอยู่ผมเพียงแค่ต้องโฟกัสไปที่การเล่นตอนนี้ผมสามารถลงสนามได้แล้วผมหายเจ็บแล้วแล้วผมก็แน่ใจว่าผมเนี่ยจะลงเล่นได้ ไปตลอดจนจบซีซั่นผมไม่กังวลเลย ผมเนี่ยรู้ดีว่าบาร์ซ่าคือสโมสรที่ดีที่สุดสำหรับผม ผมรู้ว่านี่คือทีมที่สร้างมาเพื่อชัยชนะเราจะต้องต่อสู้เพื่อทุกอย่างและนั่นคือสิ่งที่ได้รับการพิสูจน์แล้วเป้าหมายของเราเนี่ยคือการทำให้ดีที่สุดในทุกๆรายการเราต้องการเป็นแชมป์มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมรู้ดีอยู่แล้วว่ามันจะเป็นไปได้สวยตั้งแต่แรกผมมั่นใจว่าที่นี่เนี่ยมันเหมาะสมกับผมที่สุดแล้วก็เชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะทำได้ดีด้วยส่วนในเกมกับเรอัลโซเซดัดเนี่ย เราไม่มีความเฉียบคมเราต้องปรับปรุงเรื่องนี้ยังมีเวลาอีกมากในลีก ส่วนลูกล้ำหน้าของเลวานนะ โอโม่เขาก็แซวนะคือผมคิดว่า เลวานก็ใส่รองเท้าไซส์ปกตินะเบอร์สี่สิบสามเอาพูดจริงๆนะ เขาย้ำชัดเจนว่าการล้ำหน้ามันไม่ใช่ข้อแก้ตัว ซึ่งผมก็เห็นด้วยกับเลวาน เราเนี่ยมีข้อผิดพลาด เป็นเรื่องสำคัญสุด มันไม่ใช่สิ่งที่จะเอามาแก้ตัวได้เรายิงประตูกันไม่ได้เองและเราจะต้องพัฒนาเรื่องนี้นี่นะแมนแมนพอที่จะยอมรับว่าการล้ำหน้าไม่ใช่ข้ออ้างส่วนการร่วมงานกับฮันซี่ฟลิก โอโมบอกว่าฟลิกเนี่ยอธิบายให้เราฟังทุกอย่างได้ดีมากข้อความที่เขาสื่อถึงเราเนี่ยมันเข้าใจง่ายและทีมงานก็เข้าใจได้อย่างสมบูรณ์แบบจนถึงตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะทำทุกอย่างเนี่ยถูกต้องแล้วพวกเราทุกคน นะ นำเป็นจ่าฝูง แต่เขาก็ยังเรียกร้องกับเราเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น มีช่วงเวลาที่ติดตลกนะเขาทำให้เราหัวเราะได้แต่ว่าพอเวลาของการทำงานมาถึงเนี่ยโอ้โหเขาก็มีความจริงจังสูงและที่สำคัญคือเป็นคนตรงต่อเวลาด้วยนะนี่คือจุดหนึ่งของฟิกเลย นะครับแล้วก็พูดไปถึงเปรดี้นะ โอโมบอกว่าผมสบายใจมากที่ได้เล่นร่วมกับเปรดี้แล้วผมก็รู้ว่าเวลาผมอยู่ในสนามร่วมกับเขาเนี่ยผมจะมีโอกาสในการยิงประตูจากลูกที่ส่งมา จากเปรดี้นั่นเอง นะครับอันนี้คือดานี่โอโม เอามาปิดท้ายกันที่มาร์กกาซาโดนิดนึงแล้วกันนะครับ เรื่องของการติดทีมชาตินะน้องบอกว่าผมเนี่ยโอ้โห การถูกเรียกตัวมาติดทีมชาติมันถือว่าเป็นรางวัลตอบแทนจากการทำงานหนักของผมเลย สิ่งสำคัญที่สุดคือผมเนี่ยต้องใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ แล้วก็สนุกไปกับมันให้เต็มที่ ความใฝ่ฝันของผมคือการอยู่กับบาร์ซ่าไปให้นานที่สุด สโมสรบอกกับผมว่าฟลิกเนี่ยอยากจะเห็นผมลงสนาม เขาชอบในสิ่งที่ผมทำ บูสเกตเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตำแหน่งของผมเลย ผมพยายามทำในสิ่งที่เขาทำ บูสเกตเนี่ยคือกองกลางตัวรับที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ผมหวังว่าผมเนี่ยจะได้สักครึ่งหนึ่งของเขา ในตำแหน่งกองกลางตัวรับเนี่ยหน้าที่ของเราคือการทำให้ทีมเล่นได้ แต่การแอสซิสต์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สวยงามเหมือนกัน ไอเดียของฮันซี่ฟลิกที่มีต่อผม มันเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เราทุกคนเนี่ยเชื่อมั่นในสิ่งที่เขาพูดและผลลัพธ์มันก็แสดงออกมา นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากๆ ก็คือนะการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับเรา นี่ก็ชื่นชมไปที่โค้ชด้วย ก็สู้ๆนะครับ ก็ดีใจด้วยที่น้องติดทีมชาติแต่ว่าอย่าบาดเจ็บละกัน แล้วก็เปาคูบาซี่ครับ โอ้โห ถูกเรียกตัวไปแทนที่ของเปาตอเรสนะ ผมพูดชื่อ ผิดบ่อยๆนะคู่นี้ นะถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติสเปนนะครับ ก็งงใจเหมือนกัน ตอนแรกเดลาฟอนเต้พูดเองนะ บอกว่าน้องมีแผล แผลใหญ่มากเลย เราก็เลยไปเรียกตัวเข้ามา สุดท้ายเรียกมาอยู่ดี คือถ้าน้องมันฟิตฟิตไม่มีแผล ปกติทุกอย่างเนี่ย ผมจะไม่ติดใจอะไรเลยนะ แต่คือแผลน้องมันยังไม่หายเลย ไม่มีคนอื่นเหรอวะ ไม่รู้แหละว่าเรียกไปจะได้ลงสนามหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ควรนะให้น้องมันพักอยู่เฉยๆหน่อย โอ้โห งงมากกับโค้ชเนี่ย มึงเป็นคนพูดเองว่าน้องเขาเจ็บอยู่ นะครับอ่ะก็ขอให้อย่ามีใครได้รับบาดเจ็บแล้วกัน นะครับ นี่คือข่าวสารครับที่เก็บมาฝากเพื่อนๆ ทั้งหมดในวันนี้นะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้กันด้วย แล้วก็ฝากสปอนเซอร์ทุกๆเจ้านะครับ Diva Plus ทัวร์ดูบอลดรตินเวลเนสคลินิกนะครับ อันนี้ผมฝากด้วยเพราะว่าผมได้ค่าคอมนะ ก็ถือว่าเป็นอีกรายได้หนึ่งใครอยากไป ตรวจสุขภาพเพศนะครับ ไปตรวจหลอดเลือดอย่าชะล่าใจนะ ยิ่งคนอายุ สามสิบ บวกเนี่ยต้องมีการตรวจนะครับ ติดต่อได้เลยลิงก์อยู่ด้านล่างทั้งหมด เช่นเดียวกับ เอ็น ที ยี่สิบเก้า Racing Shop นะก็ฝากไว้ด้วยอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์ชั้นยอดคุณภาพสูงนะครับ นี่ก็เลือกสรรกันได้นะค้นหาชื่อได้เลยนะครับ กดลิงก์ได้เลยนะอ่ะลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ